สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตัวยูมิทีวีกับกับผมยูมิ นะคะอยู่ในช่วงรีวิวตัวละครตามใจฉันอีกแล้วนะคะ ก็นี่เป็น part ที่สอง ก็จะบอกว่ารีวิวตัวละครตามใจฉันก็เถอะแต่อันนี้คือ ได้รับการ request มาแล้วก็ ทำก็ได้ เพราะว่า เราก็แบบ ไม่รู้จะเอาตัวไหนดีอ่ะคือแบบเราไม่อยากเอาตัวอื่นไปแบบไปทับเตอร์เตอร์เตอร์อะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าทับเตอร์เดี๋ยวมันจะมาแทนที่เตอร์เงี้ยมันมันไม่ได้ แต่แต่ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าหากเป็นเดี๋ยว อาจจะรีวิวตัวละครที่อยู่ในเฮตาเลียอีก แต่อันนี้เราก็ มารีวิว Trafalgar D. Water Law เออเรียกรอสั้นๆนะ ก็ จะเริ่มจากไหนดีล่ะก็เราเราก็ไม่ได้ชอบตัวเนี้ยแล้วก็คือมีคน request มานั่นแหละ เออเราก็เห็นเราก็นิ่งดูดายไม่ได้ เออแล้ว <laughs> เราเราก็นิ่งดูดายไม่ได้แบบ ไม่มีคน request มาทำไงดีวะ โอ้โห ไม่คนรู้จักเลย คนรู้จักใกล้ตัวเลยใกล้ตัวเลย โอเค Trafalgar D. Water Law ได้ผมรีวิวไง Trafalgar นะคะคือ อืม ไปไม่ถูกจริงว่ะคือเราเราก็ไม่ได้ชอบตัวละครตัวนี้ไงคือเราเราก็เลยไปไม่ถูกก็ขอย่อๆก็แล้วกันนะ Trafalgar D. Water Law คือ บุคคลที่อยู่ในกลุ่มโจรสลัดฮาร์ทใช่ไหมถ้าหากจำไม่ผิด มีค่าหัวห้าร้อยล้านเบรี โอเค ถ้าหากจำไม่ผิดนะ โอเคแล้วก็ เอ่อ กินผลปีศาจที่ชื่อว่าอะไรอะ อะไรวะเปโกะเปโกะ อะไรอะเปโกะเปโกะแม่งชื่อเหมือนมอนในแร็กนาร็อกเลยอะ มันคืออะไรวะ ผลอะไรวะ แต่ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อที่เราจำจำไม่ได้ เราก็จะไม่ทำเป็นอวดฉลาดว่าเราจำสคริปต์มาครับ เราก็จะเปิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดอันผิดอันผิดอันอันนี้เตอร์อันนี้เตอร์ไม่ใช่ นี่เราต้องต้องเปิดอย่างนี้เลย นี่ เป็นคนในกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดนะ แล้วก็กินผลผลผลอะไรวะ มันอยู่ไหนวะขอนอนดูแป๊บ อ๋อ ผลโอเปโอเป แล้วทำไมมันกลายเป็นเปโกเปโกไม่ได้วะเนี่ย โอ๊ย แล้วก็ ถิ่นกำเนิดนะเป็น เออคือนอตบู โอเค อายุปัจจุบันนะเป็นเอออายุ ยี่สิบหก ปีนะจ๊ะ ก็ มีฉายาว่าสัญญาแพทย์แห่งความตาย โคราซอนที่สามแล้วก็โพแดงคนที่สามนะคะ ก็แต่เราก็ไม่ค่อยรู้ไง ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้เลย เอาจริงๆจังๆนะ ก็ โอเคแหละ ก็คืออันนี้ก็มีคน รีเควสมาแล้วเราก็พูดไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้นะฮะก็ ตัวนี้คือเราไม่ได้แบบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเอ้ยแบบโอ้ยชอบรออะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ไงก็คือ เราก็ไม่ได้ชอบตัวละครตัวนี้ก็คือผมเนี่ยก็ไม่ได้ติดตามตัววันพีซมาอยู่แล้วก็วันพีซก็เป็นเรื่องที่ซึ้งกินใจมิตรภาพของเพื่อนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยคือมันมิตรภาพมันแฝงมาเต็มครับแต่ ตัวผมมันไม่ชอบ <laughs> ผมไม่ชอบดูเว้ยเพราะว่า อย่างมากผมก็ไม่ใช่คนที่แบบดูการ์ตูนสายหลักไงผมดูสาย เอ่อโรคจิตซาดิส <laughs> มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแบบ พวกคอปปาตี้อะไรเงี้ยแล้วก็แนวแก๊กอย่างฮิตาเลียอย่างเงี้ยเออผมก็จะดูนั่นนะผมไม่ได้ดูแบบแบบพระเอกมันต้องรอแบบ แบบโอ้ยแล้วแบบต้องแบบ ต้องบู๊แทบจะทุกตอนอะไรเงี้ยมันก็แบบ มัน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 ไม่ใช่สายของผมไงก็ ผมก็เลยไม่ได้รู้เกี่ยวกับรออะไรประมาณประมาณนั้นนะก็ โอเคแหละสองนาทีเลยได้ปะไอเนี่ยจบแค่สามนาทีเลยได้ไหม โอเคแหละ ก็ อืม เอ่อ <laughs> ไปไม่เป็นจริงๆอะผมขอ skip ไปตั้งตัวก่อนแป๊บนึง นะ โอเคครับหลังจากที่เรา skip ไปตั้งตัวนะแล้วก็ตั้งตัวมาได้แค่นิดเดียวจริงๆว่า เอ่อ Trafalgar Law เหมือนว่าจะเป็นตัวละครที่ เออเป็นตัวที่แบบ เออผู้หญิงหลายๆคนชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบผู้หญิงหลายๆคนนะหันมาดูการ์ตูนเรื่องวันพีซนะตัวนี้ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมมันได้รับเรตติ้งสูงจัง ทำไมวะ แต่เราก็ไม่รู้ไงเพราะว่าไอเราก็ไม่ได้ดูวันพีซแบบอุ้ยติดวันพีซโอ้ยรอโอ้ยแบบ มันแบบเราก็ไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้นไงคือถ้าหาก คือถ้าหาก รู้อย่างมั่งเราก็แค่รู้ตัวเด่นๆพวกกลุ่มหมวกฟางอย่างเงี้ยเออ ก็ก็รู้กลุ่มหมวกฟางรอก็พอรู้จักมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออพวก อะไรเกาะเงือกเราก็ จำชื่อใครไม่ได้เลยไงเราก็แบบ อายจุงเบยอ่ะการ์ตูนดังอ่ะอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นทำไมเราจำไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> อายจุงเบย ก็เป็นว่า ตัวนี้ครับเป็นตัวละครที่มันใช้ดาบครับ จำแค่นี้แหละ ตัวละครเป็นตัวละครที่มันใช้ดาบครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ เออพี่สุดที่รักของผมนี่โอ้โหแบบโอ้โหติดแบบ โอ้โหแบบ จากตอนแรกที่เขาบอกว่าอือหือ ยูมิติดเตอร์อะไรขนาดนั้น แล้วก็พอเขามาติดรอเขาก็แบบ ทีนี้ พี่เข้าใจแล้วว่าทำไมหนูถึงมีอาการหนักกับเตอร์ขนาดนั้น พี่เข้าใจแล้วเมื่อพี่มีคนที่พี่ติดเหมือนกันแล้วก็เห็นไหม ใครวะ คือแบบ ใครวะ คือตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าเป็นลอเลยด้วยซ้ำ <laughs> เออ ตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นเออตัวละครที่อยู่ในนิยาย เพราะว่าที่เขาชอบอ่านนิยายพวกก็นึกว่าจะแบบอยู่ดีก็ติดทัปเปอร์ขึ้นมาแบบกระทันหันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าติดเออเชียร์ชื่อนี้ปะวะ ใช่ปะวะช่างแม่งติดวิรุธติดวังเวงอ่ะอ่ะอ่ะอะไรเวงด้วยวะเออนึกว่าจะติดอะไรเงี้ยมาติดรอเออเราก็โอเค เราก็ไม่ได้ขัดทดทุยลดรสนิยมของคนอื่นก็รอนะก็เป็นตัวที่ อืม อืม จะว่าไงดีอ่ะ <laughs> เป็นตัวที่หมวกสวยมากนะ ก็ถ้าหากใครอยากได้หมวกอย่างไรแล้วก็ไปสั่งซื้อเอาในอินเทอร์เน็ตหรือก็บินไปญี่ปุ่นเลยถ้าอยากได้โมเดลก็ไปซื้อเลยไปซื้อเลยไม่มีแจก ไม่มีขายเว้ย ที่อยู่มีไม่ไม่มีขาย แต่ที่อื่นน่าจะมี ไม่รู้โลตัสมีหรือเปล่า เพราะว่าไปโลตัสเห็นแต่เคองใช่ปะมันที่มันอ่านเคองใช่ปะวะช่างเถอะ ก็เราก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรกับร้อนแหละ เพราะว่าเราก็แบบไม่ได้ติดมันขนาดนั้นนะก็เป็นว่า คลิปนี้ เฮ้ยแม่งยาวกว่าเตอร์อีกปะวะ ช่างมัน ก็เอาเป็นว่าแบบเงิบๆจบแบบเงิบๆไม่รู้รีวิวอะไรจบแบบเงิบๆโอเค ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วครับไปละบ๊ายบาย ก็ขอให้ทุกคน สนุกกับการดูวันพีซที่ผมแม่งไม่ดู โอเคนะ ผมแม่งไม่ดู ก็ขอให้ทุกคนสนุกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ and subscribe ด้วยก็ ของเดือนนี้ดีใจมากเลยอ่ะ เห็นคนมีคนมากด sub เพิ่มแล้ว หลังจากที่ sub อยู่นิ่งมานานก็ขอขอบคุณทุกทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์ and subscribe นะฮะ มีคนแชร์ยังไม่รู้ โอเคนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ไปแค่นี้เถอะ ไม่งั้นมันจะไร้สาระเกินไป โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย เย้